ได้ อยากจะรู้จักก็จะ
ตัวให้รู้จัก ฉันเองราช
วัดศรีสโมสร
เมีย
หนองเสือ คลองเจ็ด
ส่วนเรา
ปทุมธานี
ให้นามว่ามาลี
สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกเก้า เรื่องนี้พระเอกมีเมียสี่คน
เมียคนที่สามนะจ๊ะ
นี่เมียคนที่สาม
อ๋อ ก็นึกว่าอะไรแต่อดีตอดีตอดีต ช่วยแหวกทางกับน้องใหม่ไฟแรงด้วยนะคะจะแนะนำตัวให้รู้จักค่ะ ฉันดาราราย เป็นเมียใหญ่ เมียบ้า เมียตบเมียแต่ง นี่จ้า ของพี่
ตายแล้ว
เฮ้ยถ้าเกิดเอาน้องอ้ำ
ตายละ
อะไร เอาน้องอ้ำก็น้องนุ่นกวนรวมกันมันจะพอดีกันไหมวะ
ไม่ยอมหรอกฉันไม่ยอม
น่าจะดีอ่ะ
สามีเธอยังไม่รู้จักชื่อเลย
แปลงร่างหน่อย
ไปข้างมา
สั่งมันใจ
โอ้โหแม่ เสียงเพราะเลย
เห็นเมียไทย
ร่างหน่อย
ว่าเรื่อง ฉันอยาก ทำเธอ ไม่คิดสงสารสาวสี คนเคยร่วมห้องเสียทองท่วมหัวถ้าเรื่องเสียผัวไม่ให้ อย่ามางับคอ ไม่ใครก็ ใครจะแน่แค่ไหน แล้วนี่
ฉันไหน มาแข่งแย่งกัน
โอ้
ของฉันยอดชู จะเลือกผู้ใด หากใจอยู่
โอ้โห
หนูคนนี้
งั้นต้องแบ่งปันปันส่วน จะได้ทบทวนทวนทวง มาลีถือให้เอาไปผ่อนหัวใครรู้ทนตัวมาตีผ่อนเรือช่างใช้เอาไปสองแขนไว้ใช้แทนหมอนข้าง
ขอบใจนะจ๊ะ
ฉันนั้นเราจะเอาช่วงล่างอดอ้อนของข้างที
เจ้าทาละมาคุณพี่ ออกจาก หลวง
นึกอยากมองข้าม ความรักใคร ที่คนไม่ใช่ สิ่งของ
จ๋า
มีพี่คนเดียว จงเกี่ยวรองบอกกับนวลน้อง ไม่มี
ถูกเขาอยู่ที่ไหน
อย่าสร้างประเด็น เห็นแกได้ เลิกค้า
เอารางวัลมาพอดี
เดี๋ยวตาย
ใครเอ่ย
พอด
จากจอ
ี
ขอได้รับความขอบคุณจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเจ้า